ปะเพิ่งลงมาก็โดนตัวใหญ่เลย วิวสวยนะครับสำหรับออสเตรเลียตรงนี้ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็จะไปตกปลานะครับ ก็จะเป็นบ่อออสเตรเลียนะครับ เป็นบ่อแรกเลยนั่นเอง วันนี้นะครับก่อนที่เราจะไปตกปลากันนะครับ <laughs> ผมก็แวะมา มันมีกิจกรรมนะครับ ของกิจกรรมอันนี้มันจะมันจะคูณ มันจะเพิ่มขึ้นคูณสองนะครับ คุณสมบัติคือ สูงสุดมันอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ มาดูว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ผมมันจะขึ้นหรือเปล่า มันจะติดให้ผมหรือเปล่าเนี่ย ก่อนที่เราจะไปตกปลาออสเตรเลียนั่นเอง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ในการเสียใช้แคชไป ไป ต้องมาแล้วล่ะจังหวะนี้ Oh my god คือ <laughs> fail นะครับ fail นะ ไม่เป็นไรครับ เราจะไปตกปลาออสเตรเลียกันนั่นเอง คือถ้าเราไม่มีนะครับ ถ้าเราไม่มีไอตัวนี้ ไม่มีเหยื่อนะครับ เราจะเข้าไปหาเหยื่อกันก่อน คือออสเตรเลียชั้นสูงมันไม่มีเลย ผมต้องเข้าไปกล่องกิลนะครับ เลือกแผนที่นะ ที่ออสเตรเลียนั่นเอง มันก็จะมีเหยื่อของมัน อันนี้คือเหยื่อชั้นสูงนะครับของออสเตรเลีย เอาไปสัก เบาๆนะฮะ เบาๆสักห้าสิบนะครับ ห้าสิบก็แสนแสนสี่อะครับ ไม่ ไม่ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อะ <laughs> ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นเหยื่อเอาไว้ลง ลงแข่งกิลด้วยนะครับ มี มีเหยื่อปลาลึกลับด้วยนะ เหยื่อปลาลึกลับออสเตรเลีย ชั้นสูงเราก็ได้มาอยู่ ได้มาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะใส่ก่อนนะ ใส่เหยื่อไปก่อน เมื่อกี้มาตรงไหนล่ะ นี่ไง อ๋อของผมมันมีอยู่แต่ผมไม่ ไม่ ไม่เห็นนะ เดี๋ยวคันเบ็ดนะครับ คันเบ็ดก็จะใส่ไปเป็นชุด damage นะครับ ตอนนี้ก็บวกขึ้น สิบสอง แล้ว ตอนแรก สิบเอ็ด ตอนนี้ก็ สิบสอง ผมอัพ เสริม เสริมอวตารนะครับ อันนี้ก็ สิบสอง ไข่มุกก็เปลี่ยนนะครับ ตอนแรกว่าจะให้มันความเสียหายหมดอะ ทีนี้มันมายังไงไม่รู้ โบนัสไปใหญ่ไม่ดี
Nope.
ตอนนี้ก็มีโบนัสใบใหญ่ติดมาด้วยแต่มันก็ไม่เยอะหรอก ก็จะหาความเสียหายมัน มันเรียงห้าอันมัน มันค่อนข้างที่จะยากนะครับ ไป เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้นะครับ โปรแกรมตัว เอส Screen นะครับ มันมีปัญหาเวลาเรา เราอัดนะครับ มันจะเอาไปตัดต่อไม่ได้นะ ไม่รู้มันเป็นไร ผมก็เลยมาใช้ไอ้ตัวนี้ ไม่รู้ว่ามันจะมีปัญหาเหมือนกันหรือเปล่า แต่ตัวนี้ได้ความละเอียดอยู่ที่ เจ็ด เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ คือมันจะน้อยมาก ความ ความละเอียด คือเครื่องผมมันได้สักประมาณ อ่า น่าจะพันขึ้นนะครับ พันขึ้นอยู่แล้วล่ะ โอเค ไป ลุย อันนี้มันก็จะมี วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ มัน มัน มันมีตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะ ที่ตกปลาจอมราชันนะครับ อืม แก้ว <laughs> แก้ว ตัวแรกครับ ดูกันว่าตัวแรกมันจะขนาดไหน คือผมไม่ค่อยได้มาตกนะ ออสเตรเลีย เอาจริงๆนะ ถือโอกาสที่เราจะมาตกด้วยนะครับ เราได้ปลาให้มันค่อนข้างที่จะเยอะหน่อย เราค่อยไปย้ายไปบ่อที่สองนะครับ ของออสเตรเลีย แต่ผมก็จะไล่ไล่ตกไปทีละบ่อทีละบ่อนะครับ ตัวที่สอง ว่าไง ปลาอะไรเนี่ย มันปลาฉลามเลย ปลาฉลามนะครับ ปลาฉลามพอร์ตแจ็คสันนะครับ เข้าไป ตัวเข้ากิวครับ ติด perfect ไม่เป็นไร ตอนนี้กิวผมก็ไม่ได้เปิด ไม่ได้เปิดโบนัสปลาใหญ่นะครับ เพราะว่าไม่ได้แข่งกิวนะ ก็จะโดนตัวน้อยมากเลยครับ ไซส์มันก็จะน้อย ไม่เป็นไรครับ เรา เราเน้น damage นะ เราไม่ได้เน้นไซส์นะครับ จริงๆตัว ตัวชุด ชุด big ก็บวก บวกสิบเอ็ด มันก็จะมีไอซ์แลนด์นะ ไอซ์แลนด์ที่มันมีโบนัสปลาใหญ่ที่มันเยอะมากนะครับ ก็จะติดโบนัสปลาใหญ่เยอะ แต่อันนี้เราเอาเท่านี้แหละครับ เอาสักประมาณสิบ สิบสามนี่แหละ มันค่อยจะตกง่ายนะ ตกยากขี้เกียจดึง อื้อหือ ผมคิดว่าผมจะบวก อ่า คันเบ็ดหรือลอกนะครับ ก็น่าจะบวกเป็นชุด ชุด damage นี่แหละ บวกขึ้นไปสิบสี่ อ่า แล้วค่อยจะไปเก็บ cash ไป ไปหาซื้อไอ้ อัพของตกแต่งนะครับ ไปเบิกพลังนะ ตัวเบิกพลังก็น่าจะประมาณหมื่น หมื่นสามนี่แหละครับ สำหรับ cash นะ ในการซื้อ ซื้อเบิกพลัง มันก็ใช้เยอะมากนะครับ cash ก็มีน้อยๆนะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ปลาหางแข็งบ้างนะครับ เมื่อกี้ เกส ไปเลย ถือว่าติดตัวใหญ่เยอะมากนะ เอาจริงๆ ตัวเล็กๆก็มันไม่ค่อยติดนะครับ มันกินแบบตัวใหญ่ คือเรา เราใส่เหยื่อชั้นสูงด้วย โอกาสที่เราจะได้ตัวใหญ่มันก็จะเยอะเนี่ย ตัวเมื่อกี้เลยนี่หว่า มา ดูว่ามันมันจะได้บอสหรือเปล่า เราต้องการบอสนะครับ แต่ละบอสนี่เราต้องเอาตัวที่มันใหญ่ที่สุดนะ ตัวหัวหน้ามันก็คือบอสมันนั่นเองนะครับ ปลายอดม่วงแดงนะครับ ไป Perfect สิบแปด ก็ถือว่าไม่เลวนะ เรียบร้อย ไม่ฉลามม้าลาย ขึ้นระดับสาม ระดับสามของเพื่อนเลยเหรอ มันไม่ใช่บอสทำไมมันมีแคสอะครับ ทุกคนว่าไหม มันไม่ใช่บอสนะ แต่มันมีแคส ตกสบายครับผม ชิวๆด้วย ปลาบูครีบเหลือง ปลาอะไรเนี่ย ดาร์ต ดาร์ตหางนางแอ่นนะครับ คืออะไรวะ ไม่เคยได้ยินชื่อเลยครับ
Nope.
ไม่เป็นไรครับ ชื่อปลาประหลาดมาก ขี้กระจายบอกเลย ของตกแต่งนะครับ ของตกแต่งอยู่ที่ หนึ่งพันสี่สิบ นะครับ สำหรับของตกแต่งของผมนะ คิดที่ข้อก็อยู่ที่ประมาณแสนหนึ่งนี่แหละ เดี๋ยวตัวนี้ขึ้นเราจะไปบ่อที่สองกันเลยนะครับ มันไม่ค่อย ไม่ค่อยมีปลาที่มันใหญ่ๆมากนะ โอเค ตัวนี้แม่งสี สีสดใสมากเลย ขึ้นระดับสองของเพื่อนเช ถ้าผม ผมใส่เป็นชุดบิ๊กนี่น่าจะติด ติดอันดับหนึ่งได้นะครับ ว่าจะเอาบอสแต่ไม่เอาหรอก ภารกิจเสร็จพอดีนะครับ ได้เก็บเงินด้วย ไปบอร์ดที่สองกันเลยสำหรับ ออสเตรเลียนะครับ เบอริด้าผม ยังไม่ได้ลงสักตัวนะ ดูดิ <laughs> เบอร์ดิด้า แม่น้ำไนล์ ไปบ่อที่สองครับ สำหรับออสเตรเลีย มาดูกันว่าเราจะได้ปลาอะไรนั่นเองนะครับ บางคนอาจจะเวลน้อยๆก็ยังมาไม่ถึงก็อยากจะดูอย่างนี้นะครับ ก็เลย คิดออกเลยมาตกให้ดูนะครับ กับคนที่อยากจะดูนะครับ ใครที่มาถึงแล้วก็ ไม่อยากดูก็ไม่เป็นไรนะครับ หรืออยากดูเพื่อความ อ่า ความความสนุกอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือไม่สนุกก็ไม่ ไม่ ไม่รู้นะ ตัวแรกครับ ปลาค้างคาว ว้าว ดูอันดับสามด้วย โหมดเซียนก็จะเต็มแล้วครับ เหลือ เหลืออีกนิดเดียวนะ สำหรับโหมดเซียนของผม โอ้โห ตัวนี้ตัวใหญ่มาก เป็นแสงออร่ามาเลย ว้าว คือตัวอะไรวะ เฮ้ย ผม ผมเจอ ผมเจอปลา ปลาจอมราชันด้วย คุณสามารถร่วมความท้าทายกับอันนี้ได้ คือผมเป็นคนเจอนะเมื่อกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวผม ผมพาแวะไป ไปตกปลาจอมราชันด้วย อยู่ไหนเมื่อกี้ ไอออสเตรเลีย นี่ไง ไซส์ B นะครับ เดี๋ยวแวะ แวะไปตกสักหน่อยหนึ่ง อ่า อยู่ไหนมา อ๋อ นี่ไง คือผมก็จะใส่ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้สิบเอ็ดนาทีละ ก็จะใส่ เอช พี ไปด้วยนะครับ แล้วก็ความเสียหาย Critical ไปด้วย อ่ะ ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นคีย์ด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค ความแม่นยำเหรอ เอช พี อยู่ไหนวะ นี่ไง เอช พี โอเค สายเบ็ดหมื่นสามครับ จัดไป ตกสามครั้งนะครับ ตกได้คนละสามครั้งนะ ตกช่วยกันได้นะครับ สำหรับกิล คนที่อยู่กิลด้วยกันก็ตกช่วยกันได้ สามพันสาม ไม่ถือว่า ไม่ถือว่าเยอะนะ แต่มันก็ ก็เยอะเหมือนกันล่ะ สามต่อสามนะ ตัวนี้สีสวยเลย เป็นไซส์ B มันไม่ค่อย ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ สำหรับตัวนี้นะ ทำ damage ไปเรื่อยๆครับ อื้อหือ ส่วนมาก ใช้คัน อ่า ลอกป้องกันนะครับ สำหรับคันเทคนิคนะครับ สำหรับคนที่อยากจะสร้างนะ เราจะใช้ประมาณนี้แหละ ที่เขาแนะนำมานะครับ ผมก็จำมานะ ลอกป้องกันคันเทคนิคนะครับ มันจะอยู่ไปถึงดึงความเสียหายไม่น่าถึง พันห้าร้อย มั้ง เพราะว่า เอช พี มันลดเยอะมากเลย ดูครับ ตอนนี้เหลืออยู่ สิบเจ็ด แล้ว ต้องช่วยกันหลายๆคนนะ นะ ปล่อยครับ ครั้งแรกเราทำความเสียหายไปประมาณ สิบสี่ ล้าน สิบสี่ ล้าน ให้มันโดดบ่อยๆนะครับ โดดไม่บ่อยเราทำ damage ไม่ค่อยเยอะ โอเค ตัวนี้ถือว่ามัน มันรับความเสียหายจากคันเบ็ดผมน้อยมากเลยนะ มันน่าจะแพ้ทางแล้วคันเบ็ดผม เอาจริง เอช พี จะหมดแล้วครับ เหลือสิบ สิบ สิบห้า สิบ สิบ เหลือสิบเปอร์เซ็นต์ จะหมดละ อ่ะ เอาให้ได้สักหลอดนี้ก็พอ โอเค พอ ครั้งสุดท้ายครับ ความเสียหายสะสมก็อยู่กับ กับ สามสิบ ล้านนะครับ ยี่ ยี่สิบเก้า ล้าน มาครั้งสุดท้าย รอให้คนอื่นมาช่วยนะครับ เราก็ได้แค่นี้แหละ มันจะถึง สองพัน ไหมเนี่ย สองพันสอง ครับ น่าจะถึงอยู่นะ สองพัน ให้มันอยู่สัก สองพัน ก็พอละ ได้แค่นี้แหละ สองพัน ต้องสองพันละ สี่สามสอง โอเค ทำ damage ไปสี่สิบห้าล้านนะครับ ไปพอ เราไปตกกันต่อดีกว่า จีจีจี ออสเตรเลีย อันนี้เมดิเตอร์เรเนียน เปลี่ยนครันเบ็ดก่อน แล้วก็ถอดตัวนี้ออกนะครับ เดี๋ยวถอดออก ไป โอ้ โดนตัวใหญ่ปะ เพิ่งลงมาก็โดนตัวใหญ่เลย วิวสวยนะครับ สำหรับออสเตรเลียตรงนี้ มีภูเขาด้วย ปลาฉลามฟันเลื่อยนะครับ โห ดูมันตาคนเลย ปากมัน เห็นไหม เหมือน มัน เหมือนมันมีตา <laughs> อยู่ใต้ ใต้นี้มั้ย ขึ้นระดับหนึ่งของเพื่อนนะครับ ไป แล้วไปใหญ่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ตัวอะไรเนี่ย ปลาสร้อยนกเขาลาย ลายทะแยงนะครับ บ่อนี้ไม่มีคนตกหรือเปล่า <laughs> ทำไมผมถึงขึ้นอันดับหนึ่งของเพื่อนได้มันเนี่ย สองจุดเก้า เองนะ สองจุดเก้าเจ็ด เราจะติดบอสไหมเนี่ย เรามาลุ้นกันว่าเราจะติดบอสหรือเปล่า โห ตัวเขียวมากเลย <laughs> ปลานกขุนทองปากยื่นนะครับ ตัวเล็กๆเองนะ ตัวเขียวมาก ความเสียหาย ความเสียหายตัวธรรมดาผมมันจะหมดละ ตัวนี้ก็น่าจะได้ ได้จากกล่อง กล่องเงินนะครับ กล่องเงินก็น่าจะได้อยู่ แต่ก็ไม่จำเป็นหรอกที่ผม ผมจะใส่ความเสียหาย เพราะว่า damage มันล้นแล้วนะครับ <laughs> damage มันเหลือมากเลย ไม่ไม่โดนนะ ผมรีบรีบกดกันไปไง มันก็เลยอาจจะไม่โดนอันนี้ด้วย แต่ก็โดนปลาใหญ่อะครับ ขึ้นมา ปลาถึงกับเหนื่อยครับ เจอผมเข้าไป ว้าว มันตัวใหญ่มากเลย ปลาไหล ปลาไหลโมเลลายหินอ่อนนะครับ นึกว่างูเหลือม <laughs> จริงๆเลย เดี๋ยวนะต้องเล็งดีๆก่อน เมื่อกี้ก่อนหน้านี้ก็รีบกดเกินไปไงครับ มันรีบนะ คนมันรีบนะครับ ปลาค้างคาว ขึ้นอันดับสอง เอาเรื่อง ขอบอสได้ไหมตัวนี้ ติด perfect ขนาดนี้ละ ขอบอสได้ไหม ไม่ถึงบอสนะครับ โดนตัวใหญ่เหมือนกันนะ ฮะ เดี๋ยว ปลาวัวตัวตลก คือมันขึ้นแสง แสง โอ้โห สี่ สี่ดาวนะครับ ตัวเล็กๆเอง ขึ้นแสงเลย โอเคครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็คงจะจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ เพราะว่าเราตกมาก็ค่อนข้างที่จะนานเหมือนกันนะครับ ถ้าใครเข้ามาใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.